ตรงนี้ตัวเลยเจ็ดสิบบาทสี่สิบบาทกิโลละ นะมีทุกสายพันธุ์นะ เลี้ยงไว้สวยมากนะครับ กำลังลงจากรถ อ่านภาษาไทยไม่ออกแต่อ่านออกได้จะบอกอันนี้ สายพันธุ์อะไรทุกคนอ่านภาษาไทยออกได้แค่ผมอ่านภาษาไทยออกไม่ได้ ก็ดูเอาเองนะครับมีไทยวิดีโอ เอ๊ะทำอะไรก็ไม่ รถเต็มๆนะคือว่าอันนี้มาใหม่ตรงนั้นก็เขียนไว้กิโลละร้อย ดูนะมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยนะอันนี้เป็นเจ้าใหญ่นะครับคือว่าอันนี้เป็นร้านเดียวนะจากหัวมุมนี้ ยาวไปร้านเดียวนะครับคือว่าผมเห็นแต่เบอร์โทรศัพท์นะ เบอร์โทรศัพท์มันกันก็คิดว่าชื่อเป็นร้านเดียวนะครับ มีหลายสายพันธุ์นะคือว่าเป็น เขียนไม่เหมือนกันนะครับมีลูกเล็กลูกใหญ่ก็มีนะครับ อันนี้สายพันธุ์อะไรครับ
อันนี้ของอันนี้หมอนทองของเกาะสมุยค่ะ
โอ้โกสมุย อันนี้น้องบอกว่าจากโกสมุย ร้านใหญ่นะครับ เขาก็มีเป็นหลายสายพันธุ์นะครับคือว่า เห็นไหมครับ มีเขียนใบไว้เส้นหมดนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นอะไรวันนี้ เห็นแต่ทุเรียนเยอะนะครับที่นี่กิโลละเจ็ดสิบนะครับ ราคาตรงนั้นก็เขียนไว้สี่สิบห้าหกห้าแปดสิบบาทไม่รู้ จะใส่พันอะไร แต่ซื้อที่นี่นะต้องซื้อจุดตะกร้าคือว่าราคาส่งนะ ร้านนี้ที่นี่ หลายสายพันธุ์นะครับ ตรงนี้นะมี หนึ่งสองสามมีหลายตะกร้านะตะกร้าหลายสายพันธุ์นะครับ ดูนะสวย เรียงไว้สวยมากนะครับอันนี้เจ็ดเก้าแปดสิบบาท จากร้านนี้นะ อันนี้ซอยยี่สิบนะครับ วันนี้คนก็เยอะนะครับ ส่วนมากที่นี่ราคาส่งนะ ส่วนมากที่คนมาเอาซื้อเป็น สำหรับขายกิโลละ มีกิโลละห้าสิบบาทนะครับ ตลาดไทออกมาแล้วกิโลละสี่สิบบาทแล้วก็ลูกหนึ่งประมาณสี่ห้ากิโลได้นะครับ อยู่ที่ชิคทุเรียนนะครับสุกหรือไม่สุก อยู่ที่ทุเรียน
กรอบหนอกนุ่มใน สี่สิบบาทเปิดปีนะคะมีลูกมีหนอนนะคะไม่รับเปลี่ยนนะคะชาไข่มุกเฉยๆค่ะ
มีหกสิบบาทโลละ กิโลละร้อยเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทร้อยสิบ เจ็ดสิบบาท ร้อยบาท ตัวถูกนะครับ กิโลละห้าสิบนะครับ น้องอันนี้กิโลละห้าสิบใช่ไหมครับ เอาลูกเล็กๆหน่อยได้ไหมครับสักลูกหนึ่ง ไม่เป็นไรใช้เป็นก็ได้คือว่าผมเรียกไม่เป็นน้องก็ดูก่อนเนาะ ร้อยสิบเจ็ดบาท ดูนะ อันนี้ร้อยสิบเจ็ดบาท ดูนะ สำหรับเขาง่ายมาก ว้าวสวย ร้อยสิบเจ็ดบาทนะลูกสองกิโลกว่าๆนะครับ แบบนี้นะครับ ถูกมากด้วยนะครับแล้วก็ไม่มีตำหนินะ